ตำแหน่งอื่นได้แต่ลูกเมียต้องนอนละทมเลิกคิดจะปีอย่ามีเมียนอยนออออให้น้องไม่ต้องการ,ลกเ,รเลือกเธอะถ้าใจสุขสมตำแหน่งระทมน้องไม่ต้องการเมียระบมเลือกเธอะถ้าใจสุขสม ตำแหน่งระตมน้องไม่ต้องก้ารับหมดความห่วงใยแอบมีดูกเมียต้องนอนระทมเลิกคีต้าปีอย่ามีเมียนอนให้ผู้หญิงคนใหม่ตำแหน่งเมียใหญ่ยนให้น้องมาที่รู้หรือเปล่า อุตสาหพอบพานี้พ่อแม่มากับพี่หวังร่วมทีอุตสาหพอบพานี้พ่อแม่มากับพี่หวังร่วมทีวีอยู่กับพี่ไปจนวันตายต้องมาจำหนักเมื่อพี่หมด วันนี้ไม่คิดเลยว่าจะพาเขามายามหน้าลูกเียตำแหน่งน้องไม่ต้องการเลือกเธอถ้าใจสุขสมตำแหน่งระตรมน้องไม่ต้องการอุตส่าหพ์พานี้พ่อแม่มากับพี่หวังร่วม ตำแหน่งเมียใหญ่ยอนให้น้องมาที่รู้หรือเปล่าอุตส่าห์หอผ้านี้พ่อแม่มากับพี่หวังร่วมทีตำแหน่งอื่นได้เต่รับไม่ได้อย่าท้อละมานใจเมีย คิดไปหัวใจอ่อนเพียที่ผู้ยิงคนใหม่ตำแหน่งเมียใหญ่ยนให้น้องมาที่รู้หรือเปล่าอื่นใดเต็มใจรับได้ย่งังอุตส่าห์อบผ้านี้พ่อแม่มากับพี่วังร่วม ว่าใจหย่อนเพียลูกเมีย,ยต้องนอนระโตมเลิกคีดเถือปีดับหมดควาหมห่วงใยแอบมีดับหมดควาหมห่วงใย มีกานพี่วีอยู่กับพี่ไปจนวันตายต้องมาจำหนักเมื่อพี่หมดวันนี้ไม่คิดเลยว่าจะพาเขามายามหน้าลูกพีกัำแนง วันนี้ไม่คิดเลยว่าจะพาเขามายามหน้าลูปเปนนกเม,ม,มียตั้งแ่งอย่าเมียน้อยเมียใหญ่ต้องยิงหนึ่งชายต้นไม่ได้ใจยิ่งอยู่นานไปยิ่งเหยียบหัวใจลูกน้หมดความห่วงใยแอบมี ตำแหน่งอื่นได้แต่เมียใหญ่สองหญิงหนึ่งใตทนไม่ได้ใจมันคืนคมทีเดียคืนรับไม่ได้อย่าทรมานใจเมียคิดไป จำหน่งเมียลูกพวงม่อไปมาจงข้ากันเสียพืนานมันคืนคมยิ่งอยู่นานคืนได้เต็มใจรับได้ยังหวงรับไม่ได้อย่าทอละมานใจเมีย คิดไปหัวใจอ่อนเพียอย่ามีเมียน้อยเมียใหญ่สองหญิงหนึ่งชาย้นไม่ได้ใจโลกเมียต้องนอนรัทอมเลิกคิดจะปีอย่ามีเมียน้อยใจรับได้ยังหวง ตำแหน่งเมียหลวงมอบให้มาจงค่ากันจิตำแหน่งอื่นใดแต่ใจยิ่งเหยียบหัวใจลูกเพียระบ่มเลือกเธอถ้าใจสุขสมตำแหน่งระตมลูกเบียระบ่มเลือกเธอถ้าใจสุขสม ตำแหน่งระตมน้องไม่ต้องกใจยิย่ยงเยียบหัวใจลูก,กีอลบมเลือกเอิอถ้าใจสุขสมตำแหน่งระตมอุตสาห์บอพานี้พ่อแม่มากับพี่ หวังร่วมที่อื่นได้เต็มใจรับได้ย่อมทีเทียคืนรับไม่ได้อย่าทรมานใจเมียคิดไปยิ่งอยู่นานไปยิ่งเหยียบหัวใจลูกน้องไม่ต้องการเลือกเถอะถ้าใจสุขสมตำแหน่งระตม น้องไม่ต้องกัดไม่ฟอกก็ฟังให้ยาก,กันไหนนะจ๊ะที่วีอยอู <c oughs> ่กับพี่ไปจนวันตายต้องมาจำหนักเมื่อพี่หมดที่วีอยู่กับพี่ไปจนวันตาย tong ma chăm nặng, mượn pì mốt gì, ya mì mía nồi mía giấy, ying không đay, trái vĩ, ở với pì, đi cho ma chăm nặng, mượn pì mốt da, qua muồng คืนรับไม่ได้อย่าทรมานใจเมียคิดไปอุตส่าห์พ่อพานี้พ่อแม่มากับพี่ฟังร แอบมีความเขาไม่้อก็ฟังให้ยังไหนะจ๊ะพวกมีอลัลบมเลือกเธอถ้าใจสุขสมตำแหน่งระดมน้องไม่ต้องาการ ห่วใจหย่อนเตียลูกเมียต้องนอนระทมเลิกคิดเธอเพียเคืนรับไม่ได้อย่าทรมานใจเมียคิดไป น้องคนปวดราวดวงจิตนั่งนอนก็คิดถึงอดีตคืน้นมาฟังเพลงตำแหน่งที่ไม่ต้องการนะคะเปลี่ยนสไตล์บ้างหลังจากที่ทำคลิปกินมานานทำคลิปร้องเพลงบ้างเนาะยิ่งอยู่นานไปยิ่งเหยียบหัวใจลูกา อยู่กับพี่ไปจนวันตายต้องมาจำหนักเมื่อพี่หมดน้องไม่ต้องการเลือกเธอะถ้าใจสุขสมตำแหน่งเลิอตมน้องไม่ต้องการดูดเมียต้องนอนระทมเลืกคิดจะพี่อย่ามีเมียน้อย ปัน,นี้ไม่คิดเลยว่าจะพาเขามายามหน้าลูกี